เสงี่ยมอยู่สตอรี่ส่งไม่ผ่าน แล้วก็กดเข้าไปดูก็บังเอิญไปพบว่าแม่เสงี่ยมถูกปิดบัญชี สั่งระงับบัญชีที่จะมาไลฟ์สดเพื่อขอบคุณเพื่อนๆนะนะคะ ปรากฏว่าโทรศัพท์ใช้งานไม่ได้ ใช้งานไม่ได้ถูกนั่นแหละค่ะแต่พอได้ผ่านวันเดียวตอนเย็นแม่เสงี่ยมก็ได้ส่งคลิป ส่งคลิปไปสองคลิปนะคะคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่กำลังขออธิบายกับเพื่อนๆว่า แม่เสงี่ยมไม่ได้ทิ้งเพื่อนนะคะห่วงเพื่อนทุกคนที่ยังไม่ผ่านนะคะเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเต็มที่นั่นเองวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะวันอาทิตย์นั้นก็ตรงกับวันที่ อะไรนะคะวันนี้ ยังผ่านไปแล้ว ทิ้งเพื่อน ผ่านไปแล้วมาทิ้งเพื่อนไม่เข้าไปหาเพื่อนไม่เข้าไปช่วยเพื่อน ในคลิปนี้คุณแม่เสงี่ยมของของวันที่อะไรวันวันอาทิตย์ ของ สามวันพุธ สอง วันอังคาร สองวันอังคารพอถึงบ่าย พอถึงสองทุ่ม ที่ปกติเคยออกมาไลฟ์สดนะคะ เพื่อที่จะมาไลฟ์ขอบคุณเพื่อนๆนะคะแล้วก็เก็บถั่ว คลิปที่สองเป็นคลิปกับดอกดาวเรืองนะคะ แม่เสงี่ยมก็ได้ส่งไปตอนเย็น ส่งไปตอนเย็นนาทั้งเรื่องไปเพิ่มนาทีทั้งเรื่องไป ชมคลิปให้เพื่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นแม่เสงี่ยมมาออกมาในคลิปนี้ขออธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแม่เสงี่ยมด้วยนะคะ อ่าก็ แม่เสงี่ยมที่เราทำเหน็ดเหนื่อยมาตั้งนาน ตั้งห้าเดือนนะคะกว่าเราจะเข้าเปิดให้แม่เสงี่ยมได้ทำงานเหมือนเดิมอ่าหวังว่าเราคงจะได้เจอกันและแม่เสงี่ยมก็จะไปช่วยเพื่อนๆเหมือนเดิมทุกๆคนนะนะคะทั้งทั้งให้เพื่อนๆเข้าใจแม่เสงี่ยมด้วยนะคะ อ่าก็ แม่เสงี่ยมเข้าเปิดให้แม่เสงี่ยมได้ทำงานเหมือนเดิมอ่าหวังว่าเราคงจะได้เจอกันและแม่เสงี่ยมก็จะไปช่วยเพื่อนๆเหมือนเดิมทุกๆคนนะนะคะทั้งทั้ง ครบตอนบ่ายครบตอนบ่าย ครบตอนบ่ายสามนะคะที่ตัดนาทีรอบบ่ายสามของวันที่ อ่าคอยก่อนแม่เสงี่ยมก็ไปทำธุระอย่างอื่นเนาะ ทีนี้พอตก ให้เพื่อนๆเข้าใจแม่เสงี่ยมด้วยนะคะ อ่าก็ แม่เสงี่ยม อ่าเราผิด เกี่ยวกับกิจกรรม ผิดต่อกฎชุมชน บอกว่าในนั้นนะคะบอกว่าผิดอยู่ในห้าเสงี่ยมเองก็ ก็มีโฆษณาห้อยแล้วสองคลิปนะคะมีเพื่อนเข้าไปดูแล้วก็มาบอกเราตอนบ่ายสองที่ไลฟ์สดอยู่ทิ้งแต่แม่เสงี่ยมมีเหตุเกิดแบบนี้จึงอยากจะออกมาเล่าให้เป็นห้าวันก็อยู่ในหกวันปิดในหกวันนี่ที่แม่เสงี่ยมออกมาพูดเก็บถั่ว คลิปที่สองเป็นคลิปกับดอกดาวเรืองนะคะ แม่เสงี่ยมก็ได้ส่งไปตอนเย็น ส่งไปตอนเย็น ครบตอนบ่ายครบตอนบ่าย ครบตอนบ่ายสามนะคะที่ตัดนาทีรอบบ่ายสามของวันที่ ครบตอนบ่ายครบตอนบ่าย ครบตอนบ่ายสามนะคะที่ตัดนาทีรอบบ่ายสามของวันที่ ความถึงหายเงียบไป ไม่เห็นมาช่วยเพื่อนๆเลย เดี๋ยวจะว่ากันนะคะแม่เสงี่ยมจะขออธิบายแบบนี้นะคะ ไว้ก่อนแม่เสงี่ยมก็ไปทำธุระอย่างอื่นเนาะ ทีนี้พอตก นั่นแหละค่ะแต่พอได้ผ่านวันเดียวตอนเย็นแม่เสงี่ยมก็ได้ส่งคลิป ส่งคลิปไปสองคลิปนะคะคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่กำลัง แม่เสงี่ยมก็อาจจะไปกด คอมเมนต์ยาวให้เพื่อนอะไรก็เรียกว่าไปทำผิดต่อระเบียบชุมชนเรื่อง กิจกรรมอาจจะเป็นเรื่องการคอมเมนต์นะคะเพราะฉะนั้นแม่เสงี่ยมก็มาทำคลิปกับพวกเราก็ตามนะคะที่เป็นกำลังใจให้แม่เสงี่ยมมาโดยตลอดขอบคุณมากๆนะคะทุกคนทุกท่านนะคะ มามารู้ว่า ระงับบัญชีปิดระงับบัญชีภายในหกวัน ก็รู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกเสียใจ จะได้ไปส่งกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ อพอถึงสองทุ่มมาแม่เสงี่ยมก็มา เปิดโทรศัพท์ให้เสร็จแม่เสงี่ยมก็เลยปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยโทรศัพท์ไว้เพื่อที่จะให้เขาประมวล ประเมินผล การส่งให้เรียบร้อยนั่นแหละค่ะแต่พอได้ผ่านวันเดียวตอนเย็นแม่เสงี่ยมก็ได้ส่งคลิป ส่งคลิปไปสองคลิปนะคะคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่กำลังทำถึงหายเงียบไป ไม่เห็นมาช่วยเพื่อนๆเลย เดี๋ยวจะว่ากันนะคะแม่เสงี่ยมจะขออธิบายแบบนี้นะคะ ไว้ก่อนแม่เสงี่ยมก็ไปทำธุระอย่างอื่นเนาะ ทีนี้พอตก ครบตอนบ่ายครบตอนบ่าย ครบตอนบ่ายสามนะคะที่ตัดนาทีรอบบ่ายสามของวันที่ เวลาในเวลาหนึ่งวันเท่านั้นเองนะคะที่แม่เสงี่ยม ทำครบนาทีนะคะ ครบนาทีหกหมื่นนาที แล้วก็เป็นพอถึงบ่าย พอถึงสองทุ่ม ที่ปกติเคยออกมาไลฟ์สดนะคะ เพื่อที่จะมาไลฟ์ขอบคุณเพื่อนๆนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าใจแม่เสงี่ยมด้วยนะคะ อ่าก็ แม่เสงี่ยมหลายคลิปใช่ไหมคะ ก็ส่งคลิปรอบที่สองกำลังจะส่งคลิปรอบที่สอง อ่าพร้อมทั้งสตอรี่นะคะ นาทีครบหกหมื่นนาทีแล้วนั้น ทำไมแม่แม่เสงี่ยม วันที่แม่เสงี่ยมได้ ครบ ถึงนาทีครบหกหมื่นนาทีนั้น ครบไปเรียบร้อยเป็นเวลาให้เพื่อนๆเข้าใจแม่เสงี่ยมด้วยนะคะ ก็ แม่เสงี่ยมในวันที่สิบของวันอาทิตย์นะคะ ตอนบ่ายสามแม่เสงี่ยมผ่านนะคะ ผ่านในวันอาทิตย์ แล้วก็นั่นแหละค่ะแต่พอได้ผ่านวันเดียวตอนเย็นแม่เสงี่ยมก็ได้ส่งคลิป ส่งคลิปไปสองคลิปนะคะคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่กำลังทางเซตนะคะบอกว่า เห็นเห็น เห็นรายการของแม่ของของแม่เสงี่ยมคราวนี้แม่เสงี่ยมก็รู้สึกเสียใจนะคะ เสียใจที่ทำงานไม่ ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงอะไรก็เรียกว่าไปทำผิดต่อระเบียบชุมชนเรื่อง กิจกรรมอาจจะเป็นเรื่องการคอมเมนต์นะคะเพราะฉะนั้นแม่เสงี่ยมก็มาของของวันที่อะไรวันวันอาทิตย์ ของปิด จึงมารู้ว่าแม่เสงี่ยมถูก ถูกปิดบัญชีไป มีเพื่อนคนหนึ่งส่งมาให้แม่เสงี่ยมรู้นะคะที่เสร็จแม่เสงี่ยมก็เลยปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยโทรศัพท์ไว้เพื่อที่จะให้เขาประมวลประเมินผล การส่งให้เรียบร้อย สามวันพุธ สอง วันอังคาร สองวันอังคาร เอเขาเปิดให้แม่เสงี่ยมได้ทำงานเหมือนเดิมอ่าหวังว่าเราคงจะได้เจอกันและแม่เสงี่ยมก็จะไปช่วยเพื่อนๆเหมือนเดิมทุกๆคนนะนะคะทั้งทั้งปิด จึงมารู้ว่าแม่เสงี่ยมถูก ถูกปิดบัญชีไป มีเพื่อนคนหนึ่งส่งมาให้แม่เสงี่ยมรู้นะคะพอถึงบ่าย พอถึงสองทุ่ม ที่ปกติเคยออกมาไลฟ์สดนะคะ เพื่อที่จะมาไลฟ์ขอบคุณเพื่อนๆนะคะแล้วก็เสงี่ยมอยู่สตอรี่ส่งไม่ผ่านแล้วก็กดเข้าไปดูก็บังเอิญไปพบว่าแม่เสงี่ยมถูกปิดบัญชี สั่งระงับบัญชีเก็บถั่ว คลิปที่สองเป็นคลิปกับดอกดาวเรืองนะคะ แม่เสงี่ยมก็ได้ส่งไปตอนเย็น ส่งไปตอนเย็นแม่เสงี่ยมเองก็ ก็มีโฆษณาห้อยแล้วสองคลิปนะคะมีเพื่อนเข้าไปดูแล้วก็มาบอกเรา ตอนบ่ายสองที่ไลฟ์สดอยู่มามารู้ว่า ระงับบัญชีปิดระงับบัญชีภายในหกวัน ก็รู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกเสียใจ วันที่แม่เสงี่ยมได้ ครบ ถึงนาทีครบหกหมื่นนาทีนั้น ครบไปเรียบร้อยเป็นเวลาเสร็จแม่เสงี่ยมก็เลยปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยโทรศัพท์ไว้เพื่อที่จะให้เขาประมวล ประเมินผล การส่งให้เรียบร้อยก่อนแม่เสงี่ยมก็ไปทำธุระอย่างอื่นเนาะ ทีนี้พอตก แม่เสงี่ยมเองก็ ก็มีโฆษณาห้อยแล้วสองคลิปนะคะมีเพื่อนเข้าไปดูแล้วก็มาบอกเรา ตอนบ่ายสองที่ไลฟ์สดอยู่สำหรับวันนี้คลิปนี้ ก็อยากจะออกมาบอกว่าการที่แม่เสงี่ยมสวนผสมผสาน ได้ครบ ได้ทำเสงี่ยมเองก็ ก็มีโฆษณาห้อยแล้วสองคลิปนะคะมีเพื่อนเข้าไปดูแล้วก็มาบอกเรา ตอนบ่ายสองที่ไลฟ์สดอยู่อะไรก็เรียกว่าไปทำผิดต่อระเบียบชุมชนเรื่อง กิจกรรมอาจจะเป็นเรื่องการคอมเมนต์นะคะเพราะฉะนั้นแม่เสงี่ยมก็มา